สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลชัยวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอย หรือชื่อไลน์ที่ชื่อว่าดรฟูค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ เราเป็นผู้เข้าสมัครเข้ารับการเลือกตั้งเป็นนายกสโมสรของคณะการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรประจำปี 2564 ค่ะ วันนี้เรานะคะก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับผลงานที่เราเคยทำเหตุผลที่เราอยากเป็นนายกสโมสร แล้วก็คติการทำงานของเราค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือผลงานของเราค่ะ ผลงานของเราเนี่ยก็จะมีทั้งทางด้านวิชาการและกิจกรรมค่ะ มาทางด้านวิชาการก่อนนะคะ ก็จะมี 4 อย่างเด่นๆค่ะ ก็คือเราเนี่ยได้ถวายงานแด่องค์พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยค่ะ 2. รางวัลรองชนะเลิศโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองระดับเขตของเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 ค่ะ 3. รางวัลรองชนะเลิศการตอบปัญหาสารานุกรมไทยค่ะ แล้วก็มา 4 นะคะก็คือรางวัลชมเชยการตอบปัญหาทางการแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ต่อมานะคะก็คือผลงานทางด้านกิจกรรมค่ะ ก็จะมีเด่นๆอยู่ 8 อย่างดังนี้นะคะ ก็คือ 1 เราเนี่ยเป็นประธานขบวนพาเหรดงานกีฬาสีประจำโรงเรียนค่ะ ของโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยเมื่อปี 2562 ค่ะ 2 ก็คือเป็นประธานนักเรียนระดับมัธยมต้นของโรงเรียนสักเทียมวิทยาคมสังวรเจตประภาคมอุปถัมภ์ค่ะ 3 เป็นรองประธานค่ายวิทยาศาสตร์ของเด็กโครงการพิเศษส่งเสริมวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ 4 เป็นรองประธานฝ่ายระเบียบของนักเรียนระดับมัธยมต้นนะคะ ของโรงเรียนสักเทียมวิทยาคมสังวรเจตประภาคมอุปถัมภ์ค่ะ 5 เป็นจิตอาสาพัฒนาชุมชนเนื่องในวันพ่อค่ะ ซึ่งจิตอาสาตรงนี้ของเราทำทุกปีเลย 6 ก็คือจิตอาสาพัฒนาเด็กด้อยโอกาสณโรงเรียนวัดบ้านหนองหินค่ะ 7 ก็คือเข็มเกียรติยศทางด้านกิจกรรมเนื่องในวันพระบารมีปกเกล้าของโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยค่ะ และ 8 เราเนี่ยเป็นหัวหน้ากองร้อยของนักศึกษาวิชาทหารหญิงค่ะ ของกรมการสัตว์ทหารบกจังหวัดนครปฐมค่ะ ต่อมานะคะก็คือเหตุผลที่เราอยากเป็นนายกสโม ก็เริ่มแรกเลยตัวเราเองเนี่ยคลุกคลีกับงานสายนี้มาอยู่แล้วตั้งแต่ประถมเลยยันมัธยมปลาย เป็นรองประธานมั่งเป็นหัวหน้ามั่งไม่ก็เป็นประธานอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆซึ่งมันเหมือนรู้สึกแบบเราชอบอ่ะมันตรง passion อ่ะเราก็พอเราเห็นแบบรับสมัครนายกสโมอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยลองสมัครมั่งเผื่อเราได้เข้าทำงานตรงนี้ตามความชอบของเรา ต่อมาก็คือเราเนี่ยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิทธิ์ของเพื่อนๆหรือว่าในการผลักดันเอกลักษณ์ของเราที่มีอ่ะให้มันออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์อ่ะซึ่งเอกลักษณ์ของเราใช่ไหมก็คือสมุนไพรคือในหัวของเขาอ่ะ อยาก จัดตลาดนัดสมุนไพร คือในตลาดนั้นอ่ะก็มีแบบอาหารที่ทำมาจากสมุนไพร ของใช้ที่ทำมาจากสมุนไพร หรือว่ามีร้าน gift shop เล็กๆอ่ะ ที่แบบให้คนที่มาเยือนเนี่ยเขาได้ทำ เช่นทำยาหม่อง ทำเทียนหอมเป็นต้นเนี่ย เราคิดว่ามันดีนะ ก็คือมันสามารถสร้างรายได้ได้ด้วย เราก็เอาเงินส่วนนั้นใช่ป่ะมาใช้ในกิจกรรมต่างๆของคณะเราอะ ทั้งรับน้องอย่างเงี้ย หรือว่าไม่ก็กิจกรรมของเราอะที่ไปศึกษาดูงานใช่ป่ะ มันก็จะได้แบบ พอเรามีเงินใช่ป่ะ เวลาเราจะไปทำกิจกรรมอะ เราจะได้ไม่ต้องเก็บเพื่อนๆเยอะอะ เราเอาเงินส่วนนั้นมาใช้ได้ นี่คือความคิดของเราก็คือเหตุผลหลักๆเลยที่เราอยากเป็นนายกสโมนะ ต่อมานะคะ ก็คือคติการทำงานของเรา คติการทำงานของเราไม่มีอะไรเยอะเลย ก็คือทำให้มากกว่าพูด เราคิดว่า พูดอะใครๆก็พูดได้ แต่การที่เราทำได้ตามคำพูดอะมันหายาก เราก็เลยคิดว่าเราทำดีกว่า ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ ไม่จำเป็นต้องเปลืองน้ำลายเยอะอะไรขนาดนั้นอะ พอเราตั้งใจทำผลงานเราออกมาดี มันก็สื่อถึงเราเอง ไม่จำเป็นต้องพูดเยินเยอะแบบว่าเราจะทำนู่นทำนี่นะ แต่ไม่ทำอะ มันก็ไร้ประโยชน์ใช่ไหม เพราะว่าเราคิดว่าคำพูดอะมันไม่ได้เป็น ตัวช่วยหลักที่ทำให้งานนั้นสำเร็จ แต่การกระทำของเราอะความพยายามของเราอะคือตัวช่วยที่ดีที่สุด ในการทำงาน ให้มันสำเร็จอะลุล่วงได้ดี ค่ะ ก็ประมาณนี้ก็คือคติการทำงานของเรา และสุดท้ายเนี้ย เราก็ไม่รู้หรอกว่าผลการเลือกตั้งนายกชโมอ่ะมันจะเป็นยังไง เราจะได้หรือไม่ได้ก็สุดแท้แล้วแต่ โชคชะตาของเราใช่ไหม เราก็เคารพการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคน แต่เราขอบอกไว้อย่างหนึ่งเลยว่าเราจะทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด หน้าที่ตรงนั้นอะหน้าที่อะไรก็ได้ที่เราได้มา ให้ดีที่สุด อาจจะถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้างก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลย ก็ ในส่วนของคลิปแนะนำตัววันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอฝากเพื่อนคนนี้เราชื่อพลอยนะ ไว้พิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สละเวลามาดูคลิปของเรานะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย